เฮ้สวีดัสสวัสดีครับมื้อนี้ผู้ใดมาบุกบ้านเนาะ
สวัสดีครับ ช่างเฟอร์นิเจอร์ครับผม
ช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับ จากร้านไหนครับ
พีพีบิวอินครับ
อะไรนะ
พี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 บิวอินครับ
พี พี Built In นี่ครับ
ครับ
พี พี Built In นะครับอยู่นี่ล่ะอยู่ว่าปีนะครับ
ครับบัตรกงแสน
บ้านน้องกงน้องแสนอันคุณหมอปลายสนิทเพิ่นแนะนำมาให้ วันนี้เราจะมา built in อ่าหิ้งพระ
งานครับ
นะครับ
กับตู้โชว์
กับตู้โชว์รวมนะครับ พี่น้องถ้าเบิงเด้อนี่ครับ ตอนแรกของเก่านี่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิงของเก่าสิเป็นจังซี่นะครับ หกในจังหน่อยเด้ออันนี้คือของเก่านะครับ เอาสีนี้ออกมามื้อนี้ยังบ่ทันแล้วดอกพี่น้องสองมื้อ มื้อนี้ก็จะประกอบพรุ่งนี้ก็สิใส่ไฟจอไฟเข้า ออกแบบเองครับร่วมกับพี่ช่างเพิ่นออกแบบให้ เลือกลายหินอ่อนลาย กำหนด สีกำหนดนั้นเอาเองครับ
เลือกได้ อันนั้นอะไร
โอ้ยน้ำผมมันหดน้ำต้นไม้มื้อเช้า มาแล้วมาแล้ว เอาคณะที่เห็นพี่เพิ่นขนของเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ต้นไม้นะครับ ว่าใหญ่ปานใดแท้เด้เป็นป่าอเมซอนแหละพี่น้อง สมใจแล้ววันนี้อยากได้ป่าแบบนี้ละ อันนี้ก็ต้นสนฉัตร สนฉัตรเก้าชั้นไอ้ แต่ก่อนพี่น้อยเอ้ยนี่เป็นแสนเนาะ แต่ว่าได้วัดได้มาเนาะละ สองพันห้าเองแต่ก่อนนี่เป็นแสนอีหลีครับ ตะกี้เนาะเอ้ยเพิ่นคือกล้าซื้อเนาะนี่แม่เนาะละเป็นแสนนี่แม่
ตัดทิ้งไปแล้วด้วย
ข่อยได้มาสองพันห้าว่าถือคักแล้วเดี๋ยวนี้นอละสองร้อยพุ่นบักแดงอินโดหมู่นั่น
เขาให้คลิปตัดทิ้งมาหลายต้นหรอ
โอ้ ยผ้าเหือกะเหือคักเหือแน่เนาะช่วงนั้น เบิดหลายแห้งนี่จังจังซี่ อันนี้ก็ได้มาหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่บ่จักบาท
เพราะว่าเขาจะปูข้างในเงี้ย ตามไม่ให้ปูข้างในเงี้ย
นี่ครับตอนนี้ก็ใหญ่หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดแล้วโมกด่าง นี่นะครับ อันนี้ยางอินเดีย เก็บไปเข้าสูง อันนี้กระดิ่งนางฟ้านี่โอ้ยออกดอกงาม จังน้อยบานเนี่ยพี่น้อง ดอกตูมเต็มเลยนี่ จังน้อยบาน กระดิ่งนางฟ้า
เดี๋ยวจะอัญเชิญพระ อันออกก่อนนะจ๊ะ
แมนแมนครับ อันนี้ลงเลยก็ได้ นี่แดงอินโดนะครับ ลายลายพี่น้องลาย นะครับ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ย้ำอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อเราวัดศิวดลขึ้นบ้านเอาบ่แม่นขึ้นบ้านใหม่ เลี้ยงบนบ้านเลี้ยงบ้านครั้งที่สองปีที่สองนะครับวันที่สิบหกหลังจากเตยล่าวันที่สิบห้าเสร็จอยู่บ้านแพงกะเรียนเชิญทุกคนนะครับ ผู้ใดมักมุมใด อ่าจองได้เลย <laughs> จับจองที่นั่งได้เลยนะครับ สวยปอพี่น้อง มีมค่อยเปิดน้ำไว้ ค่อยลืมมัน อันนี้ตัวละพี่น้อง ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาบริโหดโดนแล้วไปไปเบิ่งน้ำพี่สาง <coughs> จะออกตั้งไหนเนาะบัดนี้เนาะ
พื้นที่ก่อนติดตั้ง
ออกออกด้านข้างเลยก็ได้ครับ
เยี่ยหลวงปู่ออกก่อน
อันนี้เอา
เอาแม่ค่ะ
เมียนเฮา
วางไว้ที่นี่
ว่างไว้พี่ก่อนก็ได้
เอาแนวห้องวะ
บ่เป็นหยังครับอันห้องอันนี้ค่ะเลย
มันเอาไปไว้ไม่ได้
วางได้เลยเป็นหยัง
นี่คือหัว
อึบอึบ หนักเนี่ย <laughs> เป็นปูน
แล้วก็ผมได้ไปตรงนี้มันหนัก
อืม
ต้นเดียวเอาหมด
เอาวางข้างล่าง ตอนนี้เอาอันลงไปตัว
เย็นโอ้ยมือถือมาอีกเยอะ
อ่ะ
โอ้ว่าทำเนี่ย
บ่เป็นหยังครับ
เอาวันนี้เดี๋ยวมาถือยังคอย
สองมื้อแล้วล่ะบ่ทันได้ถ่ายให้เพิ่นอยู่
ขอผ่าอีกเช็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันปุ่นมันต้องเอียงเออ
นอนนอนมีโซฟาก่อนกัน
เนี่ยเสร็จอยู่ไสล่ะ
เอาเปียกก่อนดิ ติดบ่อย
<laughs> น้ำแดงถือ ไม่เหนียว องค์นี้เบากว่าหมู่อยู่แล้วครับ องค์ประธาน
มันเป็นหัวครับ
บ่ยังครับว่างเลย
ระวังลื่นนะ
ได้ถึงว่า
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ระวังลื่นนะเดี๋ยวนะ
อย่าลื่น
ผนังเอียงวะ
มันเบาเลยแม่
อ๋อคนอัดปุก
อันนี้เอาไว้ใส่
ตูดออกพี่ก่อนก็ได้ครับแม่น
เอาไว้หน้าของคุณได้ก่อน
แม่นเอาไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวไปในห้อง
เอียงไม่นุ่มเลย
กอดเฮาอยู่ไส
ลอง
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราสิมาให้เบิ่งเพิ่นประกอบไปหยังกันเนาะช่วงนี้ก็เริ่มงานแล้ว อี พี ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวว่าสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับ